สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ ซี หลามคุงกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บเทรด scrap.tf อ่าอันนี้จะเป็นเว็บเกี่ยวกับ Team Fortress สอง นะครับอ่าเกี่ยวกับ Team Fortress สองอย่างแล้วก็คือเป็นการแลกเทรดสินค้าก็คือการแลกเปลี่ยนอาวุธระหว่าง พวกอาวุธที่เรามีกับพวกของที่เราอยากได้นะอ่ะช่างโอเค ไม่อธิบายเยอะให้เราเขียนว่า scrap tf เนี่ย scrap.tf พิมพ์ ถ้าใครไม่อยากค้นหาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ด้านล่างเลย ก็เราก็กดไป scrap auto automatic โอเค ผมจะบอกทีละขั้นตอนนะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนผู้เล่นคนอื่น ก็คือเป็นเราเช่นกันก็คือ เป็นการแลกเปลี่ยนแบบว่าเขาจะแลกอะไรกับเราหรือเปล่านะ แต่ว่าผมจะมาสอนตรงช่วงนี้นะครับ ว่าพวกนี้มันคืออะไร ก่อนอื่นจะเป็น weapon ก็คือเป็นอาวุธปกติที่ไม่มีพวก Kill Strength หรือพวกความเงานะ โอเค มาอธิบายทีละอัน Sell Weapon พอเรากดเข้าไปใช่ไหมท่านผู้ชม Sell Weapon พวกนี้มันจะเป็นการขายอาวุธว่าเราจะขายอาวุธชิ้นไหน สมมุติว่าผมจะกดอันนี้ปุ๊บ เห็นปะถ้ามันกดแล้วมันจะเป็นกรอบสีขาวๆ เราจะได้มา ศูนย์จุดห้า scrap ศูนย์จุดห้า scrap อันนี้มันจะเป็นแบบ โอเค นี่เป็นหนึ่ง scrap แล้วปึ๊บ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  ศูนย์จุดห้า scrap ตีประมาณน่าจะเป็นแบบไอ้ scrap level สองหรือ level หนึ่งเนี่ย ศูนย์จุดห้า scrap น่าจะเป็น level สองหรือ level หนึ่ง อันนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะ ก็คือมันจะเป็นราคาตลาดของ scrap.tf นะ ส่วนต่อมาจะเป็น buy weapon นะครับ โอเค buy weapon นี้ก็จะเป็นราคาของ ศูนย์จุดห้า อย่างเช่นเราสนใจอาวุธชิ้นไหน เราแค่กดไป เช่น Derringer อ่ะ ผมสนใจชิ้นนี้ผมก็กดเห็นไหมพอเรากดไปใช่ไหม ถ้าจะถามว่าทำไมตัวเลือกพวกนี้มันดับไป อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ บอกตรงเลยว่าไม่ทราบ ก็คือมันจะมีแค่ไออันที่กดได้อะเราก็ต้องกดอันที่เรา ก็คือต้องกดไอ Derringer อันนี้ให้เสร็จแล้วค่อยไปกดอันใหม่อ่ะ อืม ต้องต้องกดแบบเนี้ย ถ้าใครมีสูตรก็บอกได้นะครับ ตามคอมเมนต์ พอเรากดเลือก Derringer มาใช่ไหม เราก็กดคำว่า trade now อันนี้ close หนึ่ง weapon ถ้ามันขึ้นแบบนี้แปลว่าเราสามารถเอาอาวุธของเราสามารถแลกเปลี่ยนได้ เราแค่กด ถ้าเป็นแบบนี้มันจะใช้เป็นเหมือน scrap scrap level หนึ่ง level สอง อะไรประมาณนี้ มันจะใช้อันนี้เป็นการจ่าย แต่ถ้าเราใช้อันนี้จะเป็นแบบกระเป๋า จะดูว่าเรามีกระเป๋าอะไรหรือเปล่าเนี่ยถ้าผมจะกดยกเลิกนะ เพราะผมจะมาทำการสอนนะ โอเค ส่วนต่อมานะครับ ถ้าผมอธิบายผิดก็ขออภัยด้วยนะ ก็ส่วนต่อมาจะเป็น Auto Buy Weapon Auto Buy Weapon นี้จะใช้ยังไง พอเรากดไปใช่ไหม มันจะทำการเอา เหล็กก็คือ ไอ้ลิฟต์ เดี๋ยวผมให้ดู เอาภาพให้ดูด้วยดีกว่าเป็นการประกอบนะ เนี่ยเป็นพวกลิฟต์อะไรพวกเนี้ย ว่าเรามีอยู่กี่อันนะมันจะ มันจะ ใช้ลิฟต์ของเราก็คือเหล็กของเราทั้งหมดอะเป็นการแลกอาวุธแบบอาวุธอะไรก็ไม่รู้อะมันจะให้มาเราแบบสุ่มๆอะในราคาที่มัน ที่มันให้มาพูดง่ายๆอะก็คือเผื่อเราอยากได้อาวุธอะไรเราก็กดสุ่มอะไรตรงนี้ไป Auto Scrap อันนี้คือเป็นการที่เราเอาอาวุธของเราและเปลี่ยนเป็นเหล็กก็คือเป็น scrap ส่วนอันนี้จะเป็นเหมือน เป็นเหมือนเป็นการประกอบป่ะอย่างเช่นไอ เหล็กเลเวลเนี่ย เหล็กเลเวลหนึ่งจะประกอบให้เป็นเลเวลสองส่วนเลเวลสองจะประกอบกลายเป็นเลเวลสามอันเนี้ยประกอบเป็นเลเวลสามอันนี้จะเป็นการประกอบอัตโนมัติของมันนะก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนนั่นแหละแลกเปลี่ยน trade ของมัน โอเค ส่วนอาวุธปกติไปแล้วส่วนต่อมาจะเป็น hand นะครับเป็นพวกเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายมันจะเป็นคล้ายๆกันเลยคำว่า sell hand ก็คือ ขายพวกเครื่องแต่งกายในที่เรามีนะแต่อันนี้ผมไม่มีเพราะผมจะไม่ได้กดเข้าไปนะ ถ้าเป็นแบบสมมุติว่ามีนะเนี่ยอันนี้ผมไม่มีมันมันน่าจะไม่ขึ้นมั้ง ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าอ๋อมีอยู่พอผมจะขายอันนี้ใช่ปะแล้วเช็คมันจะมีขึ้นอยู่ว่า สี่จุดสามสาม refi อะไรสักอย่างเห็นปะอันนี้จะเป็นราคาของมันนะเห็นไหมขึ้นราคาของมันพอดีแล้วกด trade now จากนั้นพอเรากดไปใช่ไหม เราจะได้เป็นเอ่อเป็นเหล็กอืม scrap dot tf มันจะใช้ค่าเงินเป็นเลเป็นเหล็กของเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามประมาณนี้ ส่วนต่อมาเป็น buy hat ก็คือพวกซื้อเครื่องแต่งกายว่าเราจะซื้อชุดไหนนะ ไอ้พวกนี้จะเป็นราคาของมันนะ สิบเจ็ดจุดหกหก สิบเจ็ด ก็คือต้องใช้ สิบเจ็ด นะ สิบเจ็ด ต้องใช้เหล็ก เลเวลสาม สิบเจ็ด อัน ส่วน หกสิบหก อันนี้น่าจะเป็นเอ่อเหล็กเลเวลสองประมาณ กี่อันผมว่าจำไม่ค่อยได้นะ อันนี้เราก็เลื่อนลงไป โอเค อันนี้ถ้าเป็นกรอบ สีเหลืองเนี่ยจะเป็นแบบพวก พวกแบบปกติ อ่า ปกติ แบบแบบเครื่องแต่งกายปกติ แต่ว่าถ้ามีกรอบสีส้มจะมีพวก string เห็นไหมถ้าลองอ่านดีๆ แล้วก็พยายามอ่านดีๆนะครับ มีสีม่วงจะเป็น Assassin's Creed ก็คือเป็นแบบเกรดชั้นนำอะไรของมันเนี่ย ก็ประมาณนี้นะ กดใช้ก็ใช้เหมือนกันเลย เราก็แค่กดไปปุ๊บ นี่ผมเลือกชิ้นนี้ใช่ไหมอันนี้ถ้าเราก็คือ ถ้าเรามี ช่องช่องเก็บของของเราไม่มีกุญแจหรือไอเทมไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ ก็คืองบไม่พอมันจะขึ้นสีแดง แต่ถ้าเรางบพอเนี่ยมันจะขึ้นสีขาวให้ แต่นี่งบไม่พอไงมันจะขึ้นสีแดงให้ โอเค ส่วนต่อมาไออันนี้ผมจะไม่ อันนี้จะเป็นเหมือนพวก auto มั้ง แต่ว่า อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ มันมันคล้ายๆพวก weapon นะ อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยกดใช้นะ อันนี้ผมจะไม่ได้สอนแล้วกัน สอนแบบพื้นฐานแล้วก่อน เออ ส่วนต่อมาจะเป็น key นะครับ เป็นกุญแจนั่นแหละ basic เลย อ่ะ อันนี้จะเป็นราคาของมันนะครับ we buy ก็คือพวกเขารับซื้อนะ ก็คือไอเว็บ scrap.tf นะ เขาจะรับซื้อถ้าเราขายนะ ขายให้เว็บมันอะเราจะได้ประมาณ หกสิบแปดจุดหกหก เหล็ก ก็คือผมจะรู้เรียกว่า refine แปลว่าเหล็กนะ เนี่ย หกสิบแปดจุดหกหก เหล็ก แต่ว่าถ้าเราจะซื้อจากเขาอ่ะ เราต้องซื้อ หกสิบเก้าจุดหกหก เหล็กนะ เป็น เนี่ย ถ้าเราจะขายสมมติผมมีหนึ่ง key ผมเปลี่ยนเป็นหนึ่ง key แล้วกด sell now จากนั้นผมมันจะเกิดการเทรดขึ้นมา เออพูดง่ายๆแต่ว่าผมไม่มี key อะแต่ถ้าว่าผมจะซื้อผมก็กดอันนี้ แล้วผมก็กด buy now เพื่อทำการซื้อกุญแจจากเขา แต่ว่าผมต้องมีกุญแจอยู่หกสิบหกเอ้ย หกสิบเก้าจุดหกหก ลิฟก็คือเหล็กนั่นแหละ อ่ะ ต่อมา ต่อมา อันต่อมาจะเป็น True Pen อ่ะ อันนี้จะเป็นแบบรวมเลย อันนี้จะผมจะใช้บ่อยมาก ก็เป็น sell item ว่ามันจะเป็นรวมพวก ไอเทมพวกกล่องพวกอะไรเยอะแยะเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า จะได้เข้าใจ อันนี้เป็นไอเทมที่เราที่จะขายนะเป็น sell item ส่วนเนี้ยคือส่วนที่เราจะส่วนที่เราจะซื้อจากเขา พอผมกด buy item ปุ๊บนี่ไงมาแล้วจะมีพวก buy item แบบของแพงๆหน่อยนะสิบ key สิบแปด key แล้วก็พวกอาวุธทองมันจะอยู่หน้านี้ เอ่อ พวกอาวุธแบบพวกอาวุธประดิษฐ์อย่างเช่นไอออฟหรือพวกอันนี้มันก็มีนะ เนี่ย ราคา ห้าจุดสองสอง เนี่ยลิฟก็เหล็กเลเวลสามก็คือไอเลเวลนี้นะ มันจะราคาประมาณบาทหนึ่งในตลาด อ่ะ บาทหนึ่งในตลาด ส่วนขอบสีเขียว สีฟ้า มันจะเป็นเกรดชั้นนำมันจะมีไอกรอบสีเหลือง สีฟ้า สีเขียว สีม่วง สีอะไร มันจะเรียงตามไปอ่ะ มันจะเป็นเกรดเกรดของมัน อันนี้จะเป็นพวกสีนะ ก็วิธีการซื้อขายมันก็ตามนั้นเลย ราคามันจะติดอยู่ด้านล่างเลยท่านผู้ชม อ่ะ มันก็เลื่อนลงไปเป็นพวกกล่องกุญแจก็มี ไอ้ตรงนี้จะเป็นส่วนท่าทางท่าเยอะแยะเอออันนี้มันจะดีก็คือมันอัปเดตท่าใหม่มาบ่อยมาก ก็คือตอนที่มี Fortress ไอตอนที่มันมีท่าใหม่อย่างเช่นอันเนี้ย ตอนท่าใหม่มาใช่ไหมอันนี้มันจะอัปเดตอยู่ ถ้าเป็นเว็บอื่นอ่ะ อัปเดตมันอาจจะนานหน่อย แต่อันนี้มันจะเร็วหน่อย เนี่ย อันนี้จะเป็นพวกกุญแจแล้วก็บัตร Tool of Duty Ticket นะ เป็นบัตร เอ วี เอ็ม ตอนต่อสู้ ต่อสู้กับหุ่นยนต์อ่ะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะ เป็นของ Item Trading นะ อยู่ในส่วนโหมดนี้นะครับนี่นะโหมดนี้โหมดนี้ ส่วนต่อมาจะเป็น เอ วี เอ็ม Part เอ็ม วี เอ็ม พั คือจะเป็นของที่เนี่ย ที่ได้จากการจากการที่เราไปสู้กับหุ่นยนต์หรือไปเล่นแบบหุ่นยนต์มันจะมีพวกของพวกนี้อยู่นะ อันนี้ผมจะไม่ได้ใช้นะ ไอ auto sell ก็คือจะขายของทั้งหมดนะ Sell part by sell อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะ อันนี้ผมจะขอข้ามไปเลยแล้วกัน เพราะเนื่องจากไอ เอ็ม วี เอ็ม อะผมไม่ได้เข้าเล่นนะ เพราะ เอ็ม วี เอ็ม มันต้องซื้อบัตรเพื่อที่จะเข้าเล่น Strength Weapon โอเค ถ้าเรามีนะเราก็กดขายเหมือนเดิมเลย คอนเซ็ปต์มันจะคล้ายๆกันเลยครับท่านผู้ชม กด buy strength เนี่ยมันจะเป็นอาวุธตามนี้เลยพวกนี้จะเป็นพวก strength strength ก็คือเป็นเกรดชั้นดีกว่าปกติมั้งประมาณนั้น เนี่ยจะเป็นของพวกหุ่นยนต์ แต่ว่าบางส่วนจะเป็นของ strength ด้วยเห็นไหมอย่างเช่นปืนพวกปกติแต่ก็เป็น strength โอเค strength ผ่านไปแล้ว Steam Game อันนี้ผมจะขอข้ามเนื่องจากมันไม่ใช่ตรงกับคอนเซปต์เราที่ว่าจะเป็นเว็บเทรดของ Team Fortress นะ Weapon Skin อันนี้จะเป็น skin ปืนของพวก skin ปืนของแต่ละตัวนั่นแหละ เนี่ยอาวุธอะเนี่ย skin ปืนอะแต่แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยนี่กันเท่าไหร่นะพวก skin อะส่วนใหญ่ มันมันไม่เหมือนพวกเคาน์เตอร์ที่มัน skin สวยๆไงอ่ะอันนี้จะเป็นพวก skin นะ มันก็อ่านตามชื่อเลยครับ Weapon Skin ต่อมาจะเป็น Unsure Hand ก็คือจะเป็นพวกหมวกที่มีเอฟเฟกต์แต่ว่าอันนี้มันจะมีหมวกราคาสูง โอเค กด sell อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจะกดดูว่ามันเป็นยังไงมั่งเนี่ย อันนี้เราจะสามารถกด New Hat ก็คือหมวกมาใหม่หรือท่าทางเนี่ย ท่าทางที่เป็นพวกเอฟเฟกต์อลังการอะไรของมันเนี่ย เนี่ย มันจะมีขึ้นบอกอยู่ถ้าผู้ชมถ้าผู้ชมอ่านดีๆนะ Effect Strength Miss อันนั้นแล้วถ้ามองดีๆ มันจะมีพวกเอฟเฟกต์ให้เขาจะให้ให้เราดูเอฟเฟกต์ข้างด้านด้วยเห็นไหมสีขาวกับสีเหลือง อันนี้จะออกเทาๆอะไรของมันเนี่ย อันนี้เป็นหมวก นี่เห็นไหมเอฟเฟกต์มันจะขึ้นตามนี้เลยครับท่านผู้ชม แล้วก็สามารถเราไม่ต้องคลิกนะเราแค่เอาเมาส์ scroll เมาส์ไปเลื่อนดู เนี่ย เราจะอ่านได้เลยว่าเอฟเฟกต์ของมันเป็นอะไร และราคามันเท่าไหร่ มันเป็นเกรดชั้นไหนหรือเลเวลของมันเท่าไหร่เนี่ย มันบอกหมดเลย แต่ว่าถ้าเราใช้มือถือใช่ไหมของ Scrap ที เอฟ ถ้าเราจะกดดูไอเทมแต่ละอันอะให้เรากดค้าง กดค้างแบบกด เออจะบอกยังไงเนี่ย กดค้างกดแช่ไปเลย กดแช่แต่มันเดี๋ยวพวกข้อความอะไรมันจะขึ้นมาให้ โอเค ส่วนต่อมาจะเป็น Q Strength ครับผม ก็มันก็คล้ายๆกันมั้ง เนี่ยมันก็คล้ายๆกัน เนี่ย Q Strength มันก็จะมีบอกอยู่ว่ามันเป็นพวกเนี่ยมันจะให้เลือก basic เลย basic แล้วก็ ไอ อันนี้ผมอ่านไม่ค่อยออกอ่ะ อันนี้พูดตรงๆเลย อาจจะเป็นเนี่ย มันจะบอกอยู่ว่าสีของมันเป็นสีส้มหรือสีม่วง เออ ผมจะบอกระดับนะ ถ้าถ้าถ้าจำถ้า จะ ไออาวุธแต่ละอันเนี้ยมันแตกต่างกันก็คือ ไอระดับเนี้ย ความเงา มันจะมีความเงาของมัน อันเดี๋ยวผมขึ้นภาพประกอบให้ มันจะมีความเงาของมันแต่ละสี อย่างเช่นสีม่วงเนี่ย มันจะมีขึ้นความเงาของสีม่วง ถ้าเป็นสีเขียวก็ขึ้นความเงาสีเขียว แต่ว่ามันจะขึ้นเกือบตลอดมั้ง หรือว่าขึ้นตอนที่เราฆ่า ฆ่าศัตรูหรือฆ่าอะไรได้ มันจะขึ้นเป็นความเงาให้ ส่วน perfect อันเนี้ย มันจะเป็นอีกระดับหนึ่งถ้าเราฆ่าศัตรูเสร็จใช่ไหม มันจะขึ้นตามอาวุธเหมือนเดิมเหมือนไออันที่สองเลย แต่ว่า มันจะมีดวงตาที่เป็นเปลวไฟ เหมือนเราใส่อันชั่วแบบบวกไฟเอฟเฟกต์เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบสองอันให้นะ อ่ะ ก็จะประมาณนั้นแหละ โอเค ก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าจะหมดยัง น่าจะหมดแล้วครับท่านผู้ชม ส่วนไอ้สองอันนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าไอ้สองอันนี้ที่ผมไม่ได้บอกก็คือคืออะไร ไอ้พวกนี้จะเป็น Steam เกม ไอ้เนี่ย Steam เกมกับ Steam card อะเป็นพวกการ์ดอัพเวล เป็นพวกการ์ดอัพเวลเป็นแบบไอเนี่ย อัพเวลยศอัพเวลแล้วของมันจะมีอยู่เนี่ย พวกอัพเวลเนี่ยเนี่ยเนี่ยอัพเวลที่มีสกอร์ เนี่ยเนี่ยนะอัพเวลไปการ์ดพวกนี้มันจะมีอยู่ มันจะหาซื้อได้จากตรงนี้ Steam card ส่วน Steam เกมนี้จะเป็นแบบ เป็น key กุญแจ เป็นอะไรอ่ะ เออ เป็นโค้ดอ่ะโค้ดโค้ดเกมพูดแบบนี้ดีกว่า โค้ดเกม เนี่ยเห็นไหม เราสามารถจ่ายโค้ดเกมโดยการใช้ ค่าเงินของ Team Fortress ได้อย่างเช่น สี่ key แล้วก็ต้องใช้กุญแจของ Team Fortress สี่ สี่ key นั่นแหละ เพื่อซื้อโค้ดเกมของมันมา จากนั้นมันจะให้เรา มันจะให้โค้ดเกมมาแล้วเราก็ค่อยไปซื้อ เนี่ยไหมโค้ดเกมสาม key อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีพวกอะไร มี Walking Dead มี Congo อะไรก็ไม่รู้ ถ้าถ้าใครสนใจหรือมี key กุญแจเยอะก็อยากซื้อเกม แต่ว่าไม่รู้จะซื้อยังไงก็มาลองกับเว็บนี้ได้เนี่ย เว็บนี้สามารถซื้อเกมได้ โดยการใช้กุญแจของ Team Fortress หรือเหล็ก เหล็กของ Team Fortress มาแลกได้ ก็ การรีวิวก็จะมีประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็ส่วนตรงนี้ผมจะไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะ ก็ผมจะแนะนำในสิ่งที่ผมรู้นะ ก็ ไอตรงนี้จะเป็นเหมือนเอ่อแบบข้อย่อ แบบย่อเนี่ยแหละ weapon เห็นไหม weapon มันจะเป็นเหมือนอันนี้เลย hand key item เนี่ย ที่เราเราเราสามารถกดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยกดตรงเนี้ยเราไม่ไม่ต้องกดย้อนเหมือนผมก็ได้ ก็มีประมาณนี้แล้วครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลประข้อมูลอันไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบาย